สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาพบกับครูจอยอีกแล้วค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆครูจอยพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆรู้จักข้าวไหมคะข้าวคืออาหารที่เรารับประทานกันอยู่ในทุกๆวันใช่ไหมคะแล้วเด็กๆรู้จักชาวนากันไหมคะชาวนาคือคนที่คอยปลูกข้าวคอยเก็บเกี่ยวข้าวจนกลายมาเป็นข้าวให้เรารับประทานในแต่ละวันนั่นเองค่ะ กว่าจะมาเป็นข้าวให้เราได้รับประทานนั้นก็มีขั้นตอนในการทำนาค่ะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าขั้นตอนในการทำนาจะต้องทำอย่างไรถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
การปลูกข้าวและลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นข้าว ซึ่งการปลูกข้าวเรานิยมเรียกง่ายๆว่าการทำนา และเราก็จะนิยมเรียกผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวว่าชาวนานะครับ น้องๆครับ การปลูกข้าวหรือการทำนา ชาวนาต้องใช้เมล็ดข้าวเปลือกเป็นพันธุ์ข้าวสำหรับการเพาะปลูก โดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าก่อนปักดำ หรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในแปลงนาเลยก็ได้ ซึ่งการทำนาก็จะมีขั้นตอนในการเพาะปลูกอยู่หลายขั้นตอน เช่น การไถพรวนดินให้มีสภาพพร้อมที่จะปลูกข้าว ซึ่งในการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปักดำต้นกล้าจะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ 110 วันถึง 140 วัน ซึ่งก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของข้าว เราแบ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตข้าวเป็นระยะต่างๆดังนี้นะครับ ระยะแรกคือระยะฟักตัว คือช่วงระยะเวลาที่เมล็ดข้าวเปลือกเริ่มงอกออกมาเป็นหน่อเล็กๆ ซึ่งเมล็ดข้าวจะงอกได้ง่ายมาก หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อความเข้าใจให้น้องๆดูภาพตัวอย่างประกอบ น้องๆครับ ภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นภาพขยายใหญ่มากกว่าเมล็ดข้าวของจริงนะครับ ระยะที่2ก็คือ ระยะต้นกล้า คือช่วงที่เมล็ดข้าวเปลือกงอกจนกระทั่งแตกเป็นกอ ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 20 วัน อยู่กับสายพันธุ์ของข้าวนะครับ ระยะที่3คือ ระยะแตกกอ คือช่วงหลังจากการปักดำกล้าของต้นข้าวแล้ว ประมาณ 30 ถึง 50 วัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่4คือ ระยะการก่อช่อดอก ต้นข้าวจะมีจุดเกิดช่อดอกขึ้นภายในลำต้น และจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงช่วงต่อไป ซึ่งระยะเวลาการก่อช่อดอกจะประมาณ 60 วัน ก่อนการเก็บเกี่ยว ซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่ 5 ระยะตั้งท้อง เมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตและพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ 30 วัน จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ข้าวออกรวง ระยะที่ 6 ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่ คือช่วงเวลาที่เมล็ดข้าวสุกเหลืองอร่าม เต็มท้องนา มีความสวยงามมาก ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวนาพร้อมเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนของการทำนาแล้ว เห็นไหมคะว่ากว่าจะได้ข้าวมาให้เด็กๆได้รับประทานนั้น ชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าลืมทานข้าวให้หมดนะคะเด็กๆ ชาวนาจะได้ไม่เสียใจค่ะ วันนี้ครูจอยก็ต้องลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ